กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศกันยินดีก็สู่ช่องบ่าวนงใจดี Channel อีกแล้ว วันนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปข้ามของบวบพี่น้องเอ้ย ไปเว้าลายยายห่างพี่น้องไปนำกันเลยโดย ไปข้ามของบวบก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ยังตอนเช้าพี่น้องเอ้ย สักข้างของบวบก่อนพี่น้องเอ้ยสิให้ข้างใหญ่เอาต่อออกมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนั้นมันลามข้างลายแล้วมันเต็มข้างแล้วพี่น้องเอ้ยเสียต่อออกมาอีกพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องไปเห็ดข้างบวมกันพี่น้องเอ้ยว่าลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะไปเห็ดข้างบวมกันเลยโดย
หลายกว่า เจ้า พวกมึงงงนั่น คุณบ้าขึ้นหรือว่า
ตาย
ฮึ
ตาย ทำเรื่องมันคืน แกงมาบวชมาขายมันหนึ่ง
ปลูกหลายปีนี่
นะ
ปลูกบวบหลายวะปีนี้วะ
บวชอะไร
เออ
มาลาก็เห็นอยู่นี่อย่างนี้
ใส่เก็บแกงเก็บน้อยได้คืนยังเก็บน้อยคืน
แล้วไปนะ
ยังเก็บน้อยสิแกงใส่ ว่าจะปัดปันหมูแกงช่องมาก
ไปย่างวันนี้ย่านมาปลูกปีนั้นยาปลูกแล้ว
มันยากอำนาจในเลยครับมีภัย มีภัยแต่ก็เลยวะ
กำลังที่ขึ้น อันนั้น มักน้ำกับอัน มาบวบ
ไพ่
กำลังขึ้น
ใส่ เจ้าใส่ชาเพื่อน
เออปลูกยำแรงได้กินยี่ร่องเลยนี่ก็ได้
เนี่ย ปลูกไปกินเล็กหน่อยนะ
เออยำแรง
กลัว
ยำพลเลยจีกองดองเลย
เออเนี่ยมันเลย
ยำพลเลยจีกองดองเลยเซ็ตเซ็ตเซ็ต ยังเจียข้ามมาบวบลงหัน
ข้างบวกนี่แหละก็คือ เด็กอันนี้ข้างต่อมานี้ ทำล่ามไปลายก็ได้
ต้องเห็ดข้างนะเห็ดให้มันนั้น ขึ้นตามงาไม้แล้วก็จบแหละ
สิบัก
ตามมันจะขึ้นก็ตามงาไม้นะ
สิบักทิมตกอีก งำ
บากบัวพื้นเห็ดข้างพระเจ้าเนี่ยมันขึ้นไตไปเรื่อยๆนะโอ้ยปันไดเนี่ย
ก็ออกมานี่ ก็ต่อออกมานี่ ข้างไง
ถ้ามันกินอันนี้ฮะกระปุก
เออ ปลูกสองสามเครื่องบอกอะไร
โอ้ยกัน โอ้ยเข้ากระดูกดันเลยจะไปว่าเมากินน้ำ ขวดต่อขวด มันน้องครับกระตุกตาลิกคือน้ำดื่มดิ พอแห้งมาแล้วปิ้งอาจจะเนาะถนน
อืม
แล้วมันจะยัด
แม่นบวบกับพี่น้องเอ้ยแกงเขียดน้อย ไปเยี่ยงคืนนี่พี่น้องเอ้ยทั้งลูกทั้งข่อยไปเยี่ยงเขียดน้อยคืนนี่หลายๆเติบพี่น้องเอ้ย แม่นบวบแล้วก็เก็บผักบัวแกงสิเขียดน้อยผักอีสมตังขมพี่น้องเอ้ย ระยะห่างพี่น้องไปแม่นบวบกันเลย แม่นเอาพี่น้องสูง บวบพี่น้องเอ้ย แกงเขียดน้อยพี่น้องเอ้ยแซ่บรส ข้างบวบพี่น้องเอ้ยเห็ดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย สักข้างแล้วก็สิต่อเกาะออกมาอีกพี่น้องเอ้ยเกาะห้านออกมาอีก พอได้ กินประจำวันพี่น้องเอ้ย ปลูกปูหลงโบราณพี่น้องเอ้ยปลูกพอได้กินในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะปลูกหลายกับบ่มีน้ำมีใน ใส่พื้นใส่ไผ่น้ำหมู่พี่น้องเอ้ย ปลูกหลายกับ บ่มีน้ำมีในหดกะมันก็ตายพี่น้องเอ้ยมันหน้าแล้งพี่น้องเอ้ยบ่คือหน้าคือบ่คือหน้าฝนเด้อพี่น้องเอ้ยโดย แกงเข็ดน้อยพี่น้องเอ้ยกำลังต่อกับมือเต้นดังๆออกเข็ดน้อยมันหักขาไปไปเบิดเลย เอา โอ้เต้นไปเบิดเลย
ในน้ำมันบ่ได้ฮ้อน
ใส่น้ำร้อนก่อนพี่น้องเอ้ย เต้นดังดังพี่น้องเอ้ย
เออได้แหละ
ที่แกงกินตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ใส่ผักใส่หมี่กินเนาะพี่น้องเนาะใส่หมกบวบแล้วก็ใส่ ผักสมดังคม แกงกินแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำร้อนแล้วก็พูดร้อนอยู่พี่น้องเอ้ย ความงามโอ้ อยู่เหยียดจะดูเตะอยู่พี่น้องเอ้ย เขาบอกเขาบอกใส่ไปสิมันเต้นไปพี่น้องเต้นเต้นไปฝึกไป ใส่น้ำร้อนเอาพี่น้องเอ้ย จะได้ไปแกงเงินให้ลูกไปโรงเรียนก่อนพี่น้องเอ้ย สามพัน ตอนแรกก็เอาอีกสามพันพี่น้องเอ้ยมื้อหนึ่งหกพันกีบ เขายิงยาวไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยโมก็ได้สู้ ทางเอื้อยสิไปหาพื้นไม่นี่พี่น้องเอ้ยสิไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย หาพื้นซะก่อนทางแม่ไปก็แกงเขียดอยู่พี่น้องเอ้ย แกงเขียดกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บรสพี่น้องเอ้ย ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บรสพี่น้องเอ้ย อ่าต้องแกงเขียดน้อยพี่น้องเอ้ยหอมกุ้มพี่น้องเอ้ย ทะลุเยียงคืนนี่ แกงเขียดน้อยพี่น้องเอ้ยแซ่บรสมามาพี่น้องมาทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศ ขออยู่ดีมีแฮง ข้าวกินน้ำนำกันเด้อตอนเช้าพี่น้องเอ้ยแกงเขียดน้อยแซ่บๆเลยกับจีหนังพร้อมพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง กินแกงแกงเขียดน้อย ตอนเช้าพี่น้องแซ่บเลย อ่าธรรมดาพี่น้องเอ้ยแกงสมบวบอ่อน เขียดน้อยนี่เลยพี่น้องเอ้ย ใส่ใบบวบพร้อม หักรถพี่น้องเอ้ยโอ้ ธรรมดาพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง หนังครับ ยาวไปโรงเรียนแล้ว
นี่ละเนี่ย อืม อืมอืม อืม หาเต้าเนี่ย อิ่มแล้วก็ลูก
แซ่บลบน้อง ขอกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดคู่คู่คู่คนเบิดสมองสู่บอล เอฟ ซี ที่หักแพง หรือจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพอเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้อง